สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาไปเล่น SpaceFlight Simulator ครับ อันนี้เป็นแบบฟรีนะครับจะ มีไม่ครบนะคะ มันจะมี กลุ่มปุ่ม เริ่มกันเลยนะครับ จากเครดิตนะครับ ก็คือคนสร้างครับ มีโปรแกรมเมอร์เยอะมากครับ <laughs> ต้องเยอะอยู่แล้วสิ แล้วอันนี้เป็น setting ครับ setting ครับ FPS สามารถ ปรับได้ 144 Orbit line อันนี้ผมยังไม่ค่อยชัวร์ครับ โอเคครับ อันนี้คือ community ครับ ลองกดเข้าไปดูสิ อันนี้คือเหมือน ช่อง channel ของเขาครับ มีวิธีมีคลิปต่างๆของเขาอย่างเช่น วิธีการ dock วิธีการลง ไม่ใช่ลงจอด เอาสองยานสองลำมาต่อกันครับ ก็มีวิดีโอเยอะเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ลืม <laughs> หรืออันนี้คือ expansion ครับ ก็คือเราสามารถมาซื้อได้ครับ หรือถ้าเกิดเป็นในคอมเราต้องซื้อตัวเกมพร้อม แล้วมันจะมาพร้อม expansion ครับ นี่ครับมี expansion หลายอันครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ทั้งหมดเนี่ยครับ เราก็กดอันนี้ก็ได้ครับ ซื้อทั้งหมดเลยครับ100 กว่าบาทครับ โอเคครับ ต่อมาก็เราก็จะมาเล่นกันเลยครับ ผมสร้าง world ไว้3อันครับ แต่เราจะเขียนใน world ครับ ผมจะเขียนว่า วิดีโอครับ วิดีโอ ตรงตัวเกิน เอา rec ถ้าเกิดเป็นPC นะครับ มันจะมีตัวเลือกเยอะกว่านี้ แต่อันนี้เป็นแบบมือถือนะครับ ฟรีครับ โอเคครับ เราจะมาเล่นกันเลยครับ ก่อนอื่น อันแรกคือวิดีโอ tutorial ครับ มันจะมี ถ้าเกิดเรากดเข้าไปมันก็จะพาไปดูYouTube tutorial ครับ Achievement คือถ้าเกิดเราทำอะไรได้ แล้วเรากลับมาที่โลกได้เราก็จะได้ achievement ครับ World อื่นผมได้ไปเยอะแล้วครับ และเสร็จแล้วเราจะ build new rocket ครับ โอเคครับ ทาง ด้านบนขวานะครับ มันจะมีปุ่ม launch กับ ปุ่ม3ขีดครับ พอเรากด3ขีดปุ๊บ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาครับ อันแรกคือ save blueprint ครับ ก็คือถ้าเกิดเราสร้างไปปุ๊บ เราอยากเซฟอันนี้ไว้เราก็ กด save blueprint นะครับ อันนี้โหลด blueprint ก็คือ เราจะโหลดออกมาครับ อย่างเช่นผมอยากไป ดัง อยากไป เขาเรียกอะไรนะ ดวงจันทร์ผมก็ใช้นี้ได้ครับ อันนี้คือ move rocket ผมยังไม่เคยใช้นะครับ อันนี้คือ clear example rocket ก็คือสมมติว่าอันนี้เราเป็น moon lander 3 stage 2 stage basic ครับ แล้วก็มี share blueprint ครับ เราสามารถแชร์ blueprint ให้คนอื่นได้ครับ Cheat ก็คือสูตรโกงครับ แต่มันต้องใช้ มันต้องซื้อครับ Setting ก็เหมือนที่เราเห็นตอนแรก อันนี้คือ exit ก็คือออกมาหน้านี้ โอเคครับ เราจะมา สร้าง rocket ของตัวเองนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมตอนแรกๆเนี่ยครับให้เรากดที่ตรง symmetry ตรงนี้ครับ ทำไมวาดไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ มีปัญหากับนิ้วผมครับ โอเคสงสัยต้องใช้ปากกา อ๋อมันตกขอบมันไม่ให้วาดโอเคครับก็มันจะอยู่ทางล่างซ้ายครับ มันจะอยู่ทางล่างซ้ายครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับเราจะ symmetry on ครับ ถ้าใช่แล้วอันนี้คือเขาเรียกว่า Hawk Engine ครับ มัน efficiency ค่อนข้างต่ำครับก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามี fuel 100อันนี้ใช้ไปทีละ10มันก็จะใช้10 10 10 10แต่มันก็จะสมมติว่าอันนี้เท่ากับ แรงเท่ากับ10ใช้ energy ทีละ5แต่อีกอันนึงแรงเท่ากับสมมติว่า7แต่ใช้ energy แค่2อะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ใช้หลบหนี จาก atmosphere ก่อนครับ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนี้ ผมจะดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดพื้นที่เหลือผมจะใช้เป็น เหมือน2อันแบบนี้ครับ แล้วก็ มาที่เรา มันจะมีปุ่ม3อันอยู่ด้านบนขวา เอ้ย บนซ้ายครับ ให้เรากดไป มันจะมีให้เลือกให้กด six wide ครับ six wide ครับ เราจะใส่ น่าจะใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะใส่แบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้ ผมก็จะทำเป็น fuel tank ปกติครับ หรือว่าผมจะทำนี้ดี อย่างนี้แล้วกัน โอเคครับ อย่างนี้ครับ เราจะทำ อันนี้คือ booster ครับ booster เอา3พอครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตรงกลางครับ เอา4เลยครับ พื้นที่ก็เหลือๆอยู่แล้วครับ thrust ก็มีตั้ง720ครับ thrust มากสุดน่าจะ1,000กว่าครับ ผมจำไม่ได้ครับว่า thrust มากสุดเท่าไหร่ครับ ช่างเถอะ โอเคครับแล้วเสร็จแล้วเราสิ่งที่ค่ะต้องการก็คือ aerodynamic ครับ กดไป3อันแล้วก็ aerodynamics ครับ ให้เราเลือกอันที่มันเป็นสามเหลี่ยมตรงๆแบบนี้ครับ เอามาใส่ไว้อย่างนี้ครับ โอเคครับ เราได้ booster มาแล้วครับ อย่าลืมตัว connector ครับ ก็คือกดไปที่3อัน ไปที่ basic เลื่อนลงมาครับ เราจะเห็นตัวนี้ครับ side separator ครับ ถ้าเราหยิบมาอันหนึ่งครับ เอามาไว้ให้ได้บนๆหน่อยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะกดไปที่3ตัว structure เสร็จแล้วก็ใช้ สมมติผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะหันนิดนึงครับ โดยการ ผมจะลากตัวใหญ่นี่มาครับ กดไปที่ตัวใหญ่นะครับ และเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มหลายปุ่มครับ ให้เรากดไปที่ลูกศรที่มัน หมุนวนครับ แล้วก็เอาลาก แล้วก็มันจะวน มันจะ สลับทางให้ครับ ให้เรา ลากลงมาเลยครับ หลังจากนี้ให้เราทำเหมือนเดิมกับอีกอันหนึ่งครับ สมมติว่า กับอันนี้ครับ อันนี้ครับ โอเคครับ แต่ผมว่าผมน่าจะสวบอย่างนี้กว่าครับ เพราะ มันจะได้ไม่เกะกะครับ เวลาเอาออกมันจะได้แบบว่า จะได้เอาออกแล้วเสร็จแล้วมันจะเหลือแค่ด้านข้างนี้ครับ ผมจะตั้ง separation force ไว้สูงเลยครับ โอเคครับ ต่อมาผมจะมาที่ basic ครับ ไม่ใช่สิ ผมจะมาที่ six wide ครับ ใส่ตัว separator ตัวนี้ separator ตัวนี้ครับ ให้ separation force ก็คือตรง ปรับตรงนี้ครับ separation force เต็มเลยครับ เพราะว่าเวลาดีดมันจะได้ดีดออกไปไกล <laughs> ต่อมา stage 2ปกติผมจะใช้ Villain Engine ครับ Villain Engine ครับ อันนี้ใส่ได้2อันมากสุดครับ ต่อมาผมจะมาที่ six wide ครับ มันอันนี้คราวนี้ก็ เอาไปอันเดียวก็พอครับ อันคือเอาอันแล้วก็นิดๆครับ ต่อมาผมก็จะมาที่ basic ครับ เอา separator ตัวปกติครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัว landing ไปเลยครับ เพราะว่า ยังไง นะครับ ผม test ก่อน โอเค ยืนถึงด้วย แล้วเสร็จแล้วตัวนี้อาจจะเป็นตัว ที่เราจะลงจอดบนโลกเลยครับ parachute บนโลกเลยครับ โอเคครับ ก่อนนั้นให้เรามาที่ มันจะมีเขียน1กับ2ครับ ให้เรากดไปตรงนั้น ตรงแท่นตรงนี้จะหายไปครับ ให้เรากดบวกครับ อันนี้คือถ้าเกิดเรากด play นะครับ มันจะมีปุ่ม play ครับ ก็คือมันจะทำตามเรา อันนี้ก่อนอื่นเราจะเปิดเครื่องก่อนครับ โอเคครับ ผมปิด symmetry ดีกว่าครับ ต่อมาผมจะ ถอดออกครับ หลังจากนี้ผมจะ ปล่อยออกครับ หลังจากนี้ ผมจะ landing leg ครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเปิดตัวนี้ออกครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ launch ได้เลยครับ บนตรง มุมขวาบนครับ เราจะ test ก่อนนะครับ ให้เรากด play ครับ มันจะมีปุ่ม play อยู่ ตรงด้านล่างขวาครับ ที่มันเหมือนปุ่ม play ของ YouTube ครับ ตรงนั้นครับ กดปุ่ม play มันจะทำงาน โอเคครับ เสร็จแล้วตรงนี้ด้านขวามันจะมีขึ้น 50% นะครับไอ้ตัวนี้ครับ ที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ ให้เลื่อนไปจน 100% เลยครับ เปลี่ยน off ให้เป็น on โดยการกดครับ แล้วก็ไปเลย เย้ ออกตัว ไม่มีเขาดาวด้วย เออ เป็นเขาดาว เฮ้ย โอเคครับ เราจะกดไปที่ map ครับ เราจะเอียงไปทางขวานิดนึงครับ กดไปที่ map ครับ ผมจะมาดูครับ มันจะมีจุดตรง ที่มันเขียนว่า 5,000 อะไรสักอย่างตรงกลางหน้าจอครับ ตรงนั้นนะครับ ให้ตรงนั้นมันออกไปนอกอวกาศก็คือส่วนที่มันดำๆครับ ไม่ ส่วนที่มันเทาๆคือ ใน ชั้นบรรยากาศโลกครับ รอไปครับ เราสามารถกด Time Warp ได้ครับ มุมขวาบนครับ ก็คือมันจะเร่งเวลาครับ หลังจากนี้พอจุดนั้นมันขึ้นไปสุดแล้ว เราจะเอียงข้างครับ เราจะเอียงข้างประมาณเกือบ 90 องศาเลยครับ อุ้ย มันจะเอียงเลย ประมาณ แถวนี้ก็น่าจะได้ครับ ต่อมาเราจะรอให้มันถึงตรงแถวนี้ โอเคครับ เราจะเปิดเครื่องนะครับ เราจะรอให้วงโคจรของมันนะครับ วนรอบโลกครับ เราจะรอให้มันถึงจุดนี้ครับ ไปเย้ ไฮยะ ครับเราจะรอไปเรื่อยๆครับจนกว่า liquid ถ้าเกิด liquid fuel หมดเราจะกด play อีกรอบครับ โอเคครับ เรากด play ไปแล้วครับ มันดีดออกไปไกลเลย โอ้โห ไกลโคตร อย่างไกล บอกเลยว่า แล้วเสร็จแล้วพออีกจุดหนึ่งจุดที่มันจุด มันจะมี2จุดแล้วครับ อีกจุดหนึ่งโผล่เราจะมาที่จุดที่มันเยอะที่สุดครับ ที่มันสูงที่สุดครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะเอียง ข้างครับ แล้วก็ เปิดเครื่องยนต์ โอเคครับ อีกนิดนึง โอเคครับ low orbit แล้วครับ ต่อมาครับ เราจะไปที่ดวงจันทร์ครับ โดยการเรากด navigate to ครับ นี่ครับ มันจะกด มันจะบอก encounter ของเราครับ เราเกือบอยู่ที่จุด transfer window แล้วครับ ให้เราไปที่จุด transfer window พอเรามาถึงที่จุด transfer window ปุ๊บ มันจะมี ตัวเลขขึ้นครับให้เราแปลว่าเราต้อง ทำให้มันทำความเร็วครับให้ได้600กว่าโลต่อ มีเมตรต่อชั่วโมง หรืออะไรก็สักอย่างครับ เมตรต่อวินาทีครับ พอมันใกล้ถึงนะครับ ผมจะลดความเร็วลงครับ โอเคครับ เราจะ มาอีกนิดนึง อุ้ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับให้เราหันหลังให้ครับ แล้วเสร็จแล้วเราจะ ช้าๆเลย โอเคครับจนกว่ามันจะล้มลงไปครับเสร็จแล้วเห็นจุด encounter นี่ไหมครับ เห็นที่มันเขียนว่า encounter ครับลากเส้นลงมาครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆ ประมาณ แถวนี้เลยมั้งครับ พอเข้าไปใน influence sphere อะไรสักอย่างครับ ผมจะ อันนี้มันอยู่100กว่าโลแล้วก็ทำวาร์ปไปนิดนึงครับ มานี้ครับเราก็จะเร่งความเร็วครับ ถึงตรงนี้ผมก็จะเร่งความเร็ว ให้มันช้า โอเคครับผมจะเร่งความเร็วอีกรอบครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มใกล้ถึงดวงจันทร์แล้วครับมันจะเร็วครับ ตอนนี้พอใกล้ถึงดวงจันทร์แล้วเราจะกด เพลย์อีกรอบครับ มันจะปล่อยขาออกมาครับ เผื่อมันแรงต้านอากาศด้วยครับ แต่มันไม่มีอากาศอ้าว ทำไม โอเคครับหลังจากนี้ผมก็จะทำวาร์ปมา โอเคครับพอมัน เข้าใกล้500 เมตรแล้วครับเราจะเริ่ม แต่ไม่ให้ความเร็วมันเกิน100นะครับ แล้วก็ไม่น้อยกว่า10ด้วยครับ ถ้าเกิดน้อยกว่า10แปลว่าแย่แล้วครับ แปลว่าคุณกำลังมีปัญหาหรือผมกำลังมีปัญหา โอเคครับ จะเริ่มลดความเร็วลงแล้วครับเวลาผม ไม่ให้เกินสัก ไม่ให้เกินสัก6วัน จะเร่งเวลาให้มันถึงใกล้ๆพื้นครับ ใกล้แบบใกล้มากๆครับ จนกว่าผมจะเห็นพื้นช้านี้ครับ อุ้ย ผมเผลอขึ้นเกินไป พอใกล้ถึง 900 พอประมาณนี้ผมก็จะเริ่มลดความเร็วครับ 3 2 แต่พอถึงใกล้ๆพื้นนะครับ ผมจะเริ่มลดความเร็วเพิ่มขึ้นครับ นิดนึง นิดนึง นิดเดียว นิดนึง นิดนึง Soft landing please. This is the smoothest landing ever. โอเคครับ ถึงนะครับ ว่าจะถึงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับที่น้ำมันมันเหลือแค่นี้ครับ โอเคครับ ระหว่างพอเราลงจอดปุ๊บ เราก็ เราก็จะกลับโลก โอเค ภารกิจต่อมาคือเราต้องกลับโลกครับ ผมลืม อุ้ย ผมลืม stage อีก stage หนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร เราจะออกตัว แต่เราออกผิด เราออกตัวผิดทาง โอเคครับ Low Moon Orbit โอ้โห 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 สุดยอด อุ้ย สุดยอดมาก อุ้ย ประมาณแถวนี้ครับ โอเคครับ เราหมุนลง moon orbit แล้วครับ ต่อมาเราจะกลับโลกกันครับ ซูมออกมาครับ กดไปที่โลก navigate to ครับผมลืมบอกไปว่าที่ผมทำพวกนี้ได้ก็คือผมกดตรง map บนซ้ายครับ มันจะสวิตช์ระหว่าง อันนี้คือตัวยานครับ อันนี้คือ map ครับ cursor ใหญ่ๆนั่นคือยานของเราครับ ไปที่จุด transfer window ของโลกเราครับเอ้ย ของวงโคจรเราครับ เราจะหมุนตัว เราจะหมุนตัว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครับ โอเคครับ โอเค transfer window เรายังอยู่ กด on นี่นะ โอเคครับ เราลงพื้นไปเลยครับ หลังจากนี้ เราจะทำวาร์ปไปเรื่อยครับ ดูซิมันจะออกทางไหน พอใกล้ๆถึงนะครับ ผมจะใช้ ฟิลที่เหลืออยู่ครับ เผาผลาญจนหมด อันนี้ครับแล้วก็เผาผลาญเลยครับ เผาผลาญแคลอรี่ครับ เราก็อาจจะทำให้แรงต้านอากาศเยอะขึ้นครับ กดปลดออก หวังว่ามันจะไม่ชน โอ้โห ไม่ชน ไม่ชนดีเลย อุ้ย เกือบไป ไม่ชน ดีที่ฮีชิวมันแข็งแรง แข็งแรงสุดๆด้วย ผมจะรอจนกว่า 200 กว่าเมตร เอ้ย 300 เมตรครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ extreme ครับ โอเค โอเค ฮิตชิวก็ไม่ร้อนแหละ นี่ครับ เราก็กลับมาโลกอย่างสวยงามเพราะมันแต่มันไม่มีทะเลให้ลง เย้ โอเคครับ กลับมาโลกได้อย่างสวยงามครับ ก็ Discovery ไปเลยครับ มี อะไรบ้างครับ มีReach Moon Orbit เอ้ย Reach Low Orbit Enter Moon Influence Sphere of Influence of the Moon Influence อันนั้นน่าจะเป็นเขตแรงโน้มถ่วงครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปในเขตนั้นคือเราจะโดนดึง จากดาวดวงนั้น Moon Low Orbit แล้วก็ Entry Enter โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้วครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปนอนครับ สวัสดีครับ